สวัสดีครับ ผมชื่อรามี วันนี้รามีมีคำถามมาถามเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า โลกของเราได้มีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น เพื่อนๆอยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดโลกร้อนคืออะไร ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย
เมื่อโลกของเราได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ โลกของเราก็จะสะท้อนรังสีดวงอาทิตย์ออกไปสู่ชั้นบรรยากาศของโลก หรือบางส่วนก็จะออกไปสู่ชั้นอวกาศ แต่เมื่อโลกของเราได้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ก๊าซเหล่านั้นไปทำลายชั้นบรรยากาศของโลก ได้กลายเป็นก๊าซเรือนกระจก โลกของเราจึงไม่สามารถสะท้อนรังสีดวงอาทิตย์ ผ่านชั้นบรรยากาศออกสู่นอกโลกได้ครับ และนั่นคือเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกของเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ
เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการเกิดก๊าซเรือนกระจกนั้น มีผลกระทบอย่างไรต่อโลกของเรา เดี๋ยวรามีจะพาไปดูสาเหตุที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกกันนะครับ ไปกันเลยเราจะทำยังไงดีนะกับสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ลดโลกร้อนด้วยมือเรา รามีมีวิธีลดโลกร้อนง่ายๆด้วยมือเรามาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ วิธีที่หนึ่ง ขึ้นลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์ สอง ถอดปลั๊กไฟเมื่อไม่ใช้งาน สาม ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว สี่ เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศา ห้า เดินทางใกล้ๆใช้รถจักรยานแทนมอเตอร์ไซค์ หก ทิ้งขยะให้ลงถัง เจ็ด ใช้แก๊สโซฮอล์หรือไบโอดีเซล แปด ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งาน เก้า ใช้รถประจำทางแทนรถส่วนตัว สิบ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อนๆเห็นกันหรือยังครับว่า มีวิธีง่ายๆที่ช่วยลดโลกร้อนด้วยมือเราที่ใครๆก็สามารถทำได้ รามีขอฝากให้เพื่อนๆนำวิธีลดโลกร้อนด้วยมือเราไปทำกันดูนะครับ เพื่อโลกของเราจะได้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้รามีขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ